เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Roblox ทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะฮะผมจะมาทำภารกิจนะฮะหากล่องไก่ ใช่แล้วกล่องไก่ และนี่คือกล่องไก่ที่เราต้องหาได้ภายในวันนี้ และวันนี้นะฮะเราจะไม่ได้หากล่องไก่แบบธรรมดานะฮะแต่เราจะหากล่องไก่100 กล่อง บอกเลยว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็น challenge ที่นานมากๆครับแต่สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะตัดให้กระชับนะฮะมาดูกันสิว่าผมจะสามารถหากล่องไก่ได้มากสักแค่ไหนนะครับแต่อันดับแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะสุ่มไปที่ห้องธรรมดาครับดูซิว่าจะมีน้องๆ FC นะฮะคนไหนอยากจะลงโหมดไก่กับผมหรือเปล่าและจะมีใครที่สามารถแบกผมผ่านได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับไปโหมดธรรมดากัน คือตอนนี้เนี่ยผมอัดคลิปช่วงประมาณ 2:00 นะฮะ7 นาทีดูซิว่ามีคนไทยหรือเปล่ามีคนไทยอยู่นะฮะอันดับแรกนะฮะเราก็จะใช้สูตรเดิมของเรานะฮะคือขอของหน่อย <laughs> มา ขอตัวดีๆหน่อยครับขอตัวดีๆหน่อยผมไม่เข้าใจนะเวลาเจอผมในเกมทำไมต้องถามคำถามนี้วะตัวจริงปะพอผมบอกว่าตัวจริงนะฮะมันจะตอบกลับว่าตัวปลอมพอบอกว่าตัวปลอมมันจะตอบกลับว่าตัวจริงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าต้องการอะไรวะใช่ใช่ใช่ตัวจริงไหม มีคนเทรดมา อ้าว <laughs> โถ่ย เฮ้ยไม่มีใครใจดีให้ผมเลยครับท่านผู้ชมครับแบบนี้เนี่ยผมว่าผมไปลงโหมดไก่ดีกว่านะฮะ
Okay.
อยากเล่นด้วยก็ตามมาแต่ผมคิดว่าเขาคงแบกผมไม่ได้หรอกนะครับ แล้วดูมันนะดูสิว่าจะไปรอดไหม4 คนท่านผู้ชม <laughs> มีการลังเลด้วยฮะมีการลังเลด้วย อ๋อดูเหมือนว่าจะคิดว่าเรากากนะฮะก็เลยไม่ลงกับเรานะฮะแล้วแต่ดูสิว่าเขาจะสามารถแบกเราได้หรือเปล่านะฮะเด็ก2 คนนั้นเอ้าแล้วมีเพลงเฉยเลยปิดเพลงไงเนี่ย โอ้โหผมต้องปิดเสียงในเกมเลยฮะ มาเดี๋ยวเราจะตัดไปจนถึงวินาทีสุดท้ายนะฮะดูซิว่าเขาจะสามารถอยู่กับเราจนถึงด่านที่50หรือเปล่าแล้วเราจะได้กล่องไก่จากการเล่นกับเราผู้คนในเกมหรือเปล่านะฮะไปดูกันครับ เฮ้ย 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 เรียบร้อยครับเล่นกับเด็กนะฮะไม่รอดครับ <laughs> เอาล่ะท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปเล่นกับเรา FC นะฮะตอนแรกนี่ผมคาดหวังมากนะว่า เราเนี่ยจะต้องผ่านแน่นอนครับแต่สุดท้ายนะฮะไม่รอดครับเพราะงั้นแล้วรอบนี้นะฮะเราจะเอาปรมาจารย์นะทางด้านของการลงด่านไก่เนี่ยมาเล่นกันนะฮะไอ้ว่าวกับพี่เก้าหุงนะฮะว่าวเนี่ยลง18นาทีผ่านพี่เก้าหุงเนี่ยลง3ชั่วโมงผ่านนะฮะผมเนี่ยลงเนี่ย10ชั่วโมงผ่านนะฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันดูซิว่าเราจะผ่านได้หรือเปล่าและผมจะสามารถสะสมกล่องไก่ได้มากสักแค่ไหนนะฮะบอกเลยว่าคลิปนี้ใครได้กล่องไก่นะฮะต้องเอามาประเคนให้ผมนะฮะ ใช่ไหม เออใช่แหละ
ใช่
ใช่ดิได้กล่องไก่มาก็เอามาให้นี่เลยปะพวกเราปะเดี๋ยวรอบนี้ขอแก้ตัวท่านผู้ชมครับใครมีตัวเงินนะฮะเอามาแลกกับผมได้นะผมเอาตัวเงินไปให้พี่ไอนะพี่ไอขโมยตัวเงินผมไปครับไปรอดูคลิปพี่ไอได้ผมไม่มีตัวเงินใช้เลยอ่ะมีแต่ตัวเงินเก่าอ่ะโอ้โหใช้ยากมากท่านผู้ชมครับ
ไปเอาคืนสิ
โอเคเดี๋ยวไปทวงคืนมาเอาละใช้สูตรเดิมเลยมาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอบนี้นะฮะเราจะตัดไปจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วดูซิว่าเราจะผ่านหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เรานะครับได้มาเล่นกับทีมที่เราไว้ใจได้นะฮะสามารถระวังหลังให้กันได้สามารถฟาร์มเงินและวางตัวโหดๆนะฮะได้นะฮะตอนนี้เราก็มาถึง wave ที่ 45 แล้วครับและบอกเลยว่าทีมเราโหดมากนะฮะยังไงก็ผ่านแน่นอน เดี๋ยวขอวาง TV Man เล่นอีกสักตัวหนึ่ง ตรงไหนดีตรงนี้ได้ปะ ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหไม่ได้สักที่เลยตรงนี้ล่ะไม่ได้อะไม่ได้ตรงเนี้ยไม่ได้ เอ้า มันวางไม่ได้เลยว่ะ ทำไมวะ วางไม่ได้ตรงนี้ได้อยู่ อันนี้คือวางเล่นๆนะฮะเพราะว่ายังไงซะเราผ่านแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็อัพเล่นๆฮะ เอาไว้กันหลังไงเผื่อมีตัวหลุดมานะครับโอ้แค่ Cameraman ก็กินขาดแล้วว่ะกี่ตัววะนั่น ไปต่อยาวๆไปต่อยาวๆนี่เรากด skip ยาวๆเลยได้ไหมเนี่ยอย่าดีกว่านะฮะเดี๋ยวพลาด ไม่มีโอกาสได้เข้าบ้านน่ะไม่มีโอกาสได้ชนเขื่อนตรงนี้ด้วยบอกเลย อ่ะกดกดกดอ่ะแล้วอย่ากดอีกนะ <laughs> กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน โอ้โหมาเยอะแค่ไหนก็ไม่รอดครับ Cameraman กี่ตัววะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ตัวโอ้โหเลือดมึงจะกี่ล้านน่ะมึงถึงจะสู้10ตัวได้อ่ะว้าวโอ้โหมาไม่ถึงกำแพงอ่ะบอกเลย ไม่ถึงกำแพงแน่นอน ไม่รอดหรอกไม่รอดอยู่แล้วแตกไปเหลือตัวเดียวโหน่าเศร้าว่ะ เรียบร้อยฮะ นี่จะอัพ TV Man เต็มอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ 15,000 โอเคเต็มอัพเลยโอ้โห damage ขนาดนี้พี่จะรอดเหรือพี่ไม่รอดหรอกคือแบบดับอนาถตรงนี้หมดนะมาไม่ถึงนี่สักตัวนะฮะเอ้ยเมื่อกี้ถึงนี่ว่ะ โอ้จะเก็บตังค์ถึง 20,000 ไหมน้อถึงไหมน้อ ผมว่าไม่ถึงแล้วแหละน่าจะเก็บตังค์ไม่ถึง 20,000 แล้วฮะแต่ผ่านชัวร์นะครับ ผ่านชัวร์ผ่านแน่นอน ใช้เวลาไป 41 นาทีนะครับอันนี้คือเล่น 3 คนนะถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยน่าจะเร็วกว่านี้นะครับบอสออกมาแล้วบอสออกมาแล้ว ขายเลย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 แล้วอัพปุ๊บ ไม่ถึงว่ะแต่ผมคิดว่าบอสน่าจะตายก่อนมาฝั่งนี้นะครับ น่าจะตายอยู่แถวๆนี้แหละ มันผ่านพรมแดง Cameraman ไม่ได้อยู่แล้วเลือดเท่าไหร่เลือด 12,525,000 น่าจะผ่านอุโมงค์ Cameraman ไม่ได้อะแล้วโดน damage TV Man ช่วยด้วยเจ็บหนักๆเลยอะ ตายไหม ตายไหมโอ้โหยังสามารถผ่านอุโมงค์มาได้ครับแต่ก็ไม่รอดตรงนี้อยู่ดีนะฮะเหลือ2 ล้านแล้ว1 ล้านโอ้โห โอ้โหโอ้โหอ้าวไม่หลับว่ะอ้าวไม่หลับครับ Cameraman ไม่หลับฮะ skill บอสใช้ไม่ได้แล้วเรียบร้อยแตก จบอย่างสวยงามท่านผู้ชมครับโอเคท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะฮะเราจะมาราธอนเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะลงเล่นแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆนะฮะเก็บกล่องไก่ไปเรื่อยครับและดูซิว่าเราใช้เวลาทั้งวันเนี่ยเราจะเก็บได้ถึง100กล่องหรือเปล่าทุยเราจะเก็บได้ถึง100กล่องหรือเปล่านะฮะและเราจะเอากล่องมารวมกันดูซิว่าถ้าเปิดกล่องเนี่ยเราจะได้ตัวดีหรือเปล่าซึ่งตัวดีสุดน่าจะเป็นตัวเชฟนะฮะมาเดี๋ยวเราตัดภาพไปจนถึงตอนที่เราสะสมกล่องได้เยอะเลยก็แล้วกันครับไปกัน เอาล่ะท่านผู้ชมครับเราใช้เวลาไป10ชั่วโมงฮะตอนนี้นี่บอกเลยว่าอิดโรยกันแล้วนะฮะเราอัดคลิปเป็นช่วงตี 2นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็มาช่วงบ่ายแล้วนะฮะของวันนะครับเราสามารถเก็บกล่องได้เท่าไหร่เดี๋ยวนับก่อนเราเก็บกล่องได้ โอ้โห6 12 18 24 27กล่องครับโอ้โหไม่ถึง30กล่องท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเปิดเลยนะฮะขอโทษด้วยนะที่ไม่สามารถเก็บถึง100กล่องได้นะครับเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องทั้งหมดนี้ณตอนนี้เลยและดูซิว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่านะฮะมันสามารถเปิดพร้อมกันได้หมดเลยหรือเปล่าวะมาเดี๋ยวดูกัน เป้าหมายของเรานะฮะคือเชฟครับ 1% เท่านั้นเปิด10กล่องเลย1 2ปั๊บโอ้โห10กล่องแรกไม่มีเชฟครับอย่าเกลือเลย10กล่องที่2ปั๊บ โอ้โห กูใช้เวลาไปขนาดนี้ เปิดโอ้ เปิดทีละกล่องปึ๊บโอ้โห เชฟมาเชฟ เย้ ได้แล้วได้เชฟแล้ว เชฟตัวที่1ออกแล้วฮะ เชฟตัวที่2ไม่มาว่ะ2ไม่มา ไม่มา โอเคท่านผู้ชมครับถือว่าภารกิจเราสำเร็จนะฮะเราได้เชฟมาครับถือว่าภารกิจเราสำเร็จนะฮะโอ้ยผมนึกว่าจะไม่ออกแล้วท่านผู้ชมแม่รู้นะว่าคนดูเนี่ยลุ้นให้เกลือนะฮะได้เชฟมาแล้วโอเคทุกคนที่เราสัญญากันไว้ว่าเราจะแบ่งของกันเนี่ยมันเชฟออกแค่ตัวเดียวเราไม่ต้องแบ่งกันแล้วกันเนาะโอเคทุกคนครับถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะเดี๋ยวผมขอออกเกมนะฮะผมบิดนะฮะบิดไปแล้วฮะ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับเฮ้ยอย่าตามมามันออกแค่ตัวเดียวไงไม่ให้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวพี่ก็งง อะไร บอกเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่มี